สหรัฐดิ้นหนีตายไล่ทุบแบงก์ภูมิภาคเจ๊งถังแตก ฮุบซื้อกิจการปั๊มสกุลเงินใหม่แทนดอลลาร์ล้างหนี้ 31.63 ล้านล้าน จากกรณีปัญหาธนาคารใหญ่ในสหรัฐรวมทั้งยุโรปบางประเทศที่กำลังทยอยล้มละลาย มีการถอนเงินสดจากนักลงทุน โดยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจประเทศและโลกในภาพรวมด้วยนั้น ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวที่นำเสนอโดย Blockdit World Update เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 66 ระบุถึงสาเหตุของการล้มละลายของธนาคารยักษ์ใหญ่ไว้บางช่วงที่สำคัญว่ากลุ่มทุนใหญ่ Yield Deep State อีกกลุ่มก็คือธนาคารใหญ่ Wall Street Big Four หรือ JP Morgan Bank of America Citigroup และ Wells Fargo พวกเขาคือขาใหญ่มากเช่นกัน ในสหรัฐนั้นมีธนาคารภูมิภาคและธนาคารเฉพาะธุรกิจอีกเกือบ 200 แห่งที่มีชาวอเมริกันและชาวต่างชาติ และกองทุนต่างๆนำเงินไปลงทุนฝากและซื้อพันธบัตรทำให้ธนาคารใหญ่ Big Four น้ำลายไหล กลุ่มพวกเขาก็เป็นเอกชนแต่กลับเรียกว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดมีอำนาจล้นฟ้า มือซ้ายขึ้นอัตราดอกเบี้ย อ้างว่าลดอัตราเงินเฟ้อท่วม ในขณะเดียวกันมือขวาก็ทำ QE รับประกันตัวเอง แล้วก็พิมพ์เงินดอลลาร์ได้ไม่อั้น อ้างว่าเพื่อเสริมสภาพคล่องเพิ่มเงินหมุนเวียน ล่าสุดสหรัฐมีเงินหมุนเวียนท่วมเฟ้อถึง 8.7 ล้านล้านดอลลาร์ แค่ 15 ปี พวกเขาพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นมากถึง 8.4 ล้านล้านดอลลาร์ หรือ 28 เท่า ใช้ซื้อสินค้าจริงชาติอื่น นี่คือหลักฐานว่าสหรัฐเป็นนักล่าอาณานิคมสมัยใหม่ที่ปล้นสะดม ช่วงนี้จะพบปรากฏการณ์ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดมือซ้ายขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่รัวอุตลุดมาเป็น 5% และคาดว่าเขาจะขึ้นไปถึง 5.75% ในปีนี้ อ้างว่าเพื่อควบคุมเงินเฟ้อ แต่ขณะเดียวกันมือขวาเขาก็แอบเติมเงินดอลลาร์ให้เฟ้อเข้าไปในระบบที่เรียกว่า balance sheet เพิ่มอีกราว 4 แสนล้านดอลลาร์ ซึ่งมีคำถามว่าเขาเล่นกลพิลึกเพื่ออะไร คำตอบก็คือสร้างไวรัสเงินให้เกิดระบาดวิกฤต ทุบทำลายธนาคารภูมิภาค และธนาคารเฉพาะราว 186 แห่ง ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ทะยานสูง จะทำให้พันธบัตรที่ธนาคารเหล่านั้นถือไว้ด้อยค่าลงมหาศาลจนขาดทุนหุ้นร่วง ข้อมูลนะวันที่ 15 มีนาคม 66 ลูกค้าธนาคารภูมิภาค แห่ไปถอนเงินออกจากบัญชีรวม 120,000 ล้านดอลลาร์ จากนั้นก็ย้ายไปฝากธนาคารใหญ่ Big Four จำนวน 67,000 ล้านดอลลาร์ แล้วที่เหลือก็ไปลงทุนอย่างอื่น ส่งผลให้ธนาคารภูมิภาคที่สายป่านสั้นกว่าถังแตก ขาดเงินหมุนสภาพคล่องจ่ายคืนลูกค้าถูกบีบล้มละลายไปแล้ว 4 แห่ง โดยมีธนาคารใหญ่ Big Four เป็นพ่อพระมาช้อนซื้อฮุบกิจการ ธนาคารที่เหลือกำลังตกเป็นเหยื่อต้องขอกู้ธนาคารใหญ่เฉลี่ยวันละ 16,100 ล้านดอลลาร์ แล้วก็ถอนเงินออกจากโครงการ Bank Term Funding Program ไปแล้ว 53,700 ล้านดอลลาร์ วิเคราะห์ว่าไวรัสการเงินกำลังทำลายธนาคารภูมิภาคให้ล้มลง ดูดเงินฝากและกิจการไหลไปควบรวมกับธนาคารใหญ่ Big Four ซึ่งเงินทุนของต่างชาติก็ลงไว้ก็จะระเหยถูกปล้นหายไปกับหุ้นธนาคารภูมิภาคด้วย รวมถึงธนาคารในสวิตเซอร์แลนด์ สหราชอาณาจักรที่เซ้งกิจการไปแล้ว ธนาคารสหภาพยุโรปและธนาคารเยอรมนีที่กำลังรอแร่เพิ่งขอกู้ฉุกเฉินธนาคารกลางสหรัฐ เหล่านี้คือผลของไวรัสเงิน Aftershock ยังระบาดมาไทยโดนไป 23 กองทุน ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะดูดเงินทั้งโลกมาเป็นของตนแล้วประกาศจะใช้ระบบการชำระเงินแบบเร็ว Fed Now Real Time Payment ในวันที่ 1 เมษายน 66 นี้ เร่งนำระบบสกุลเงินใหม่ CBDC ทดแทนดอลลาร์เพื่อล้างหนี้สาธารณะ 31.63 ล้านล้านดอลลาร์เกินพิกัด และสภาคองเกรสจะถูกบีบให้โหวตอนุมัติขยายเพดานหนี้ขึ้นอีกแน่นอนภายในมิถุนายน 2566
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663